สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะเรามาทำกันต่อนะคะที่ขนมกุมภมาศหรือขนมหม้อแกงอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมหวานสวยงามมากค่ะครูยาปิดฝาดูสิคะให้นักเรียนดูนี่พร้อมขายค่ะ นะคะ พร้อมขายนะเรียบร้อยค่ะ เอาล่ะต่อไปเราจะทำแบบใส่เข้าไปในขนมครกที่เป็นถาดนะคะ ส่วนผสมค่ะ มีดังนี้นะคะ อ่ะครูยาใส่เข้ามาทีละอย่างเลยค่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ครูจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่เป็ดหนึ่งฟองค่ะ หัวกะทิค่ะ ครึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะครูยาค่ะน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมเนาะ แป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งข้าวเจ้าครูใส่อยู่สองช้อนโต๊ะค่ะตราช้างสามเศียรค่ะนักเรียน จากนั้นครูก็จะเพิ่มไปที่เกลือค่ะเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เรียบร้อยค่ะเราก็จะทำการ ปั่นนะคะ ช่วงที่ครูยา นำไปปั่นให้ละเอียดอยู่ตรงนี้ นะคะครูก็ จะนำอันนี้มาให้ดู ในนี้นะคะ ในนี้ครูก็จะ มีถั่วทองนึ่ง อันนี้ครูก็ผสมเผือกนึ่งเข้าไปด้วยนะคะ ถั่วทองนึ่ง เผือกนึ่ง ค่ะ ครูใส่นะคะรวมกันอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม นักเรียนจะทำเป็นถั่วทองอย่างเดียวหรือเผือกอย่างเดียวก็ได้นะคะ ค่ะเผือกนะคะครูก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วครูก็นำไปนึ่ง เพราะว่าครูจะใส่ในขนมครก ครูก็เลยต้องทำให้ชิ้นเล็กหน่อยค่ะจากนั้นครูก็จะใส่ หอมเจียวค่ะ ครูใส่หอมเจียวลงไปเลย เพราะเราจะทำเป็นหม้อแกงใช่ไหมคะ ทำเป็นขนมคุมพม่ากันครูก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ปรุงลงไปในนี้เลยแล้วครูก็คลุกเคล้ากันให้เข้ากันค่ะ แล้วสำหรับ น้ำมันนะคะ น้ำมันหอมเจียวนะคะเล็กน้อยครูไม่ใช้เยอะนะเพราะในนี้เราใส่ใส่หัวหอมลงไปแล้วนะคะ นี่ครูก็จะเปิดไฟเบาๆเอาไว้นะคะ เป็นไฟ อ่อนนะคะครูยาได้มาแล้วเนาะ ได้มาแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะกรองก่อนสิ ค่ะครูยาก็จะกรองค่ะ กรองส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่เป็นหม้อแกงนี้ นะคะ เราก็จะทำการ กรองเขาออกมาค่ะ เขาจะค่อยๆไหลรินออกมา นักเรียนท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูครูนะคะ ค่ะนักเรียนต้อง ค่อยๆศึกษาไปนะคะเพราะว่าครูทำตามเวลาจริง อาจจะช้าหน่อยนะคะไม่มีการตัดต่อ นะคะครูจะปล่อยเขาค่อยๆไหลออกมานะคะ ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวครูยาจะไป ไปปล่อยทางนู้นก็ได้ค่ะครูยาอ่าเรียบร้อยแล้วครูก็จะได้ พานักเรียนมาทำถาดขนมครก ครูจะเปิดไฟอ่อนๆไว้ น้ำมันที่ใช้นะคะครูจะใช้น้ำมัน ของหอมเจียวค่ะ เห็นไหมคะครูใช้น้ำมันของหอมเจียวนะ ครูใช้แปรงละทีนี้ครูไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้จุกขนมครกแล้ว ค่ะนักเรียนท่านใดนะคะ จะปรับปรุงพัฒนาไม่ใช้จุกขนมครกก็ได้นะ ถาดเอราวัณนี่ใช้ได้ค่ะใช้ซิลิโคนก็ได้นะคะ เราก็จะวอร์มเตาขนมครก ไฟอ่อนๆค่ะอย่าใช้ไฟแรงนะ ทำขนมครกต้องใจเย็นๆเวลาทำขนมครกนะคะนักเรียนหรือทำขนมไทยทุกชนิดครูจะบอกให้นะ ใจนักเรียนจะต้องเย็นกว่าไฟที่อยู่ในเตานะคะ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนร้อนกว่าไฟที่อยู่ในเตานะคะแล้วเรามาเร่งไฟเขานะจะทำให้ขนมเสียหาย แล้วก็ไหม้ ไม่อร่อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็น ครูก็จะปิดไว้ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นในส่วนนี้ ค่ะ ครูยาคนหน่อยค่ะ คนหน่อยนะคะ ครูก็จะนำส่วนผสมนี้ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราก็จะตักหยอดกันได้เลยเนาะ ครูก็จะอบนะคะ เปิดเฉพาะไฟ ไฟให้อ่อนๆ แล้วเดี๋ยวครูก็จะค่อยๆอบ ถ้าท่านใดนะคะสงสัย หรือว่ามีส่วนที่จะสอบถามอะไรครูนะ ครูให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วข้างล่างนะคะ นักเรียนสามารถเพิ่มเพื่อนได้ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ คุยในไลน์กับครูได้นะคะ เพราะบางทีโทรศัพท์มาครูอาจจะไม่รับสาย เพราะว่างานครูอาจจะเยอะเนาะ ส่งไลน์ถามครูได้ บางทีก็ครูก็ได้รับสายนะคะ ครูจะพานักเรียน ทำขนมช่วงระยะเวลาที่รออยู่นี้ ครูยาขาเราเราจะทำอะไรดี
ขายเทียน
ค่ะครูยาบอกขายเทียนค่ะ ได้ค่ะ เอาเทียนมาขายนักเรียนเนาะ นี่ค่ะ ครูมีสินค้ามาขายเป็นเทียนอบ ขนมไทยค่ะ นักเรียนหอมมาก เทียนอบขนมไทยของครูนะครูจะเล่าให้ฟังนะ ครูนะทำกันอยู่ที่เรือนไทยใช่ไหม นู่นแหละกลิ่นทะลุไปถึงหน้าวัดเลยถึงตลาดเลยนะคะ หอมมากเลย อย่างถ้านักเรียนจุดเนี่ย จุดที่บ้านเราเนี่ยหอมไปถึงข้างบ้านเลยนะ กลิ่นหอมไปถึงข้างบ้านเลย ข้างบ้านจะถามว่า ทำอะไรกลิ่นหอมหอม ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เวลาที่เอ่อ พนักงานน่ะหรือครูที่เรือนไทยน่ะ เขาเดินผ่านไปที่หน้าวัดนะนะ ผ่านไปที่ตลาด คนที่ตลาดเขาจะถามบอกว่า ทำอะไรคะทำไมกลิ่นหอมหอมหอมเย็นเย็นแต่ถ้าเดินเข้าไปในวัดนะ คนในวัดจะพากันมองแบบ แบบหวาดหวาดหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ากลิ่นเขาเป็นกลิ่นไทยๆก็จะมองแบบหวาดหวาดหน่อย ว่ามีอะไรตามมาไหมค่ะ นักเรียนห้ามเปิดไฟแรงนะ ห้ามเปิดไฟแรง นี่ค่ะ เอามืออังดูอ้าวโอเคค่ะคุณยายหยอดได้แล้ว เอามืออังดูพอ พอแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะคุณยาก็หยอดลงไปใจเย็นๆนะคะ อืม เพียงแค่นะ นี้ก็หอมแล้วคุณยาค่ะ เช็ดเช็ดตรงนั้นด้วยค่ะ เออ นั่นนะคะอย่างนี้ค่ะ เช็ดออกหน่อยจะได้ไม่เป็นหยด ค่ะ นั่นแหละค่ะคุณยาใจเย็นๆค่ะคุณยาไม่ต้องใส่เยอะค่ะ <laughs> ต้องการต้องการแบบพอดีครกค่ะ แบบพอดีพอดีค่ะ ใช่แล้วนะกระบวยนี่ครูมีแถมให้เห็นไหมครูยาเกินเห็นไหมครูยาชอบเกิน เช็ดออกค่ะ เช็ดสักสองทีก็ได้ค่ะ กระบวยนี่ครูมีแถมให้นะ ครูเรียกว่ากระบวยปากเป็ด <laughs> ค่ะสำหรับไว้หยอดขนมครกเนาะ จะพอดีเลยค่ะหนึ่งกระบวยหยอดพอดีพอดี ค่ะ โอ้ตักน้อยๆแล้วก็เช็ดออกค่ะครูยาใจเย็นๆค่ะ
โดน โดนกดดันค่ะ
อืมนั่นเห็นไหมยี่หยดจะเอาเอาไหม หยดละร้อย <laughs> หยดละร้อยเนี่ยสี่หยดได้สี่ร้อยแล้ว
ไม่หยดละทีนี้
<laughs> รีบเช็ดเลย นั่นแหละค่ะเรียบร้อยสวยงาม เขาเป็นไข่ไงคะเดี๋ยวเขาจะไหม้ ครูก็เลยไม่อยากให้หยดลงไปอยากให้พอดีพอดีค่ะสี่ร้อยแล้วนะคะครูยา อ่าอ่าอ่าอีกอันหนึ่งห้าร้อยไหมอันเนี้ย หยดไหมหยดแล้วอืม โอเคสี่ร้อยผ่านไป <laughs> นักเรียนเห็นไหมคะเขาเขากำลังเดือดนะคะสังเกตดีๆเนาะเขาจะกระเพื่อมอะค่ะเห็นไหมคะเขากระเพื่อมปุ๊บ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 นะ เราก็ปิดฝาไว้ แล้วเราก็จะเฝ้าสังเกตการเขา เพราะว่าเป็นฝากระจกไง นะคะถาดขนมครกเอราวัณเนี่ยเป็นฝากระจกทำให้นักเรียนสามารถมองเห็นภายในเขาได้ว่า เขากำลัง มีลักษณะเป็นอย่างไรเวลาขนมที่เราปิดฝาไปแล้วนะ สมัยก่อนมันเป็นฝาโอ่งใช่ไหม พอเขาปิดลงไปแล้วอ่ะเราก็มองไม่เห็นเนาะ เราก็ยืนจินตนาการไปเรื่อย ว่าเขาจะเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง ยืนจินตนาการไปคิดไปต่างๆนานา <laughs> ว่าขนมครกที่เรารออยู่เนี่ย หน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไร ขนมครกสมัยโบราณนะคะแต่ก่อนเนี้ยนะคะเขาจะ เขาจะใช้ข้าวนะคะ ใช้ข้าวเย็นเนี่ยนะมาบดบดบี้บี้บดบดบี้บี้ ผสมกับแป้งนะคะใส่น้ำแล้วก็ลงไปหยอดอย่างเงี้ยค่ะ พอสุกแล้วนะคะพอแป้งสุกเขาก็นำขึ้นมาเป็นแป้งโม่ทับน้ำนะ พอสุกแล้วก็เอาขึ้นมานะคะเขาก็จะมามาทานกับน้ำตาลนะคะจิ้มน้ำตาลกับมะพร้าวอะค่ะมะพร้าวขูดนี่แหละ โรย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 ลงไปกับน้ำตาลนะคะจะจิ้มก็ได้หรือจะคลุกก็ได้ค่ะ สมัยก่อนน้ำตาลในการที่ทานขนมครกจะอยู่ข้างนอกเนาะ พอมาสมัยหนึ่งเมื่อเราเสร็จศึกบ้านเมืองแล้วไม่มีข้าศึกไม่มีอะไรแล้วสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก็ปรับใหม่ค่ะทีนี้มาคั้นกะทิหยอดเป็นหน้าขนมครกค่ะ เมื่อสมัยอยุธยานั้นมีมีข้าศึกนะ มีข้าศึก เขาก็รีบรีบทำนะคะรีบรีบทำแล้วก็จิ้มเอาเลยละ ขูดมะพร้าวมาน้ำตาลมาโรยโรยราดราดเป็นน้ำตาลเอ่อปึกน้ำตาลอ้อยบ้างอย่างเงี้ยนะคะมาราดเอาแล้วก็ ขูดมะพร้าวใส่แล้วก็ทานเลยอย่างนั้นแหละเป็นขนมครกเป็นหลุมๆอย่างเงี้ยเหมือนกันหลุมเขาก็จะลึกแบบที่ครูทำนี่แหละ เพราะฉะนั้นถาดขนมครกของเอราวัณนะคะจะเป็นถาดที่มีหลุมลึกค่ะเหมือนหลุมดินเผาอะนะ ค่ะเอาล่ะเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มสุกแล้วเริ่มหอมขึ้นมากแล้ว ถาดเขาก็จะหลุมเขาก็จะลึก นี่ถาดของครูนี่นะ มีอยู่สิบสองหลุมเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับทำรับประทานกันในบ้านหรือทำรับประทานกันภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ หรือเพื่อนๆมาเนี่ยร่วมทานกันอย่างเงี้ยได้ นะคะ ถ้าจะทำขายครูแนะนำให้ซื้อถาดใหญ่นะ ถาดใหญ่ ยี่สิบแปด หลุม ยี่สิบห้า หลุม ยี่สิบหก หลุม มีขาย สามสิบสอง หลุมก็มีค่ะ ตาไก่นะ มีขายในตลาดสดนะคะ แล้วเราก็มาเผาถาดนะ วิธีเผาถาดก็เข้าไปดูได้ ครูสอนไว้แล้ว นะคะ เผาถาด เผาด้วยไข่ค่ะ ไม่ได้ใช้มะพร้าวเผานะ เดี๋ยวควันกระเจิง ครูใช้ไข่เผาค่ะ อันนี้ครูยาก็จะ ควักให้ดูเป็นบางชิ้นนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้าง ชิ้นเนี้ยค่ะ หน้า หน้าเอาขึ้นมาให้นักเรียนดูหน่อย โอ้ย โทษค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ เห็นนะคะ ให้นักเรียนดูหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็
ชมนมไหมคะ
ค่ะ อีกสักนิดนึงค่ะ อีกสักนิดนึง ค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ ขอเวลาอีก นิดนึง อืม ครูยาโรยค่ะ
อะไรดีคะ
โรย โรยเนื้อของหอม ค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เรา เราจะทำหม้อแกงกันใช่ไหม ค่ะ อันนี้เรียกว่าครกแกงมั้งเนี่ย <laughs> ค่ะ หม้อแกงขนมครกค่ะ ถาดขนมครกเนาะ รสชาติเดียวกันกับหม้อแกงนั่นแหละค่ะ แต่แทนที่ครูจะไปอบเตาอบนะ ครูก็สอน สอนสูตรให้อบถาดขนมครกด้วย เพราะว่ามีนักเรียนหลายท่านที่ขอมาว่า มีอาชีพทำขนมครกอยู่ แล้วอยากจะได้ขนมเพิ่ม นะคะ ขนมใหม่ๆเพิ่ม อันนี้น้อย อันนี้น้อยอ่ะ เพิ่มหน่อย ค่ะ ก็ครูก็เลยทำให้นี่แหละ ครูยาขามีอันนี้อยู่อ่ะ อยากให้ตักหยอดอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ครูยาก็เพิ่มใหญ่เลย อ่ะ อันไหนน้อยเพิ่มไป เพิ่มหน้าด้วย เพิ่มหน้า เพิ่มหอม อร่อย ครูปิดไฟแล้วนะ ครูปิดไฟแล้ว เพราะว่าขนมครกข้าวเหลืองแล้วนะคะ ข้าวเหลืองแล้ว เป็น ขนมครกหม้อแกงนี่แหละเหลืองแล้ว วันนี้นะคะ นักเรียนและท่านผู้ชมก็ได้ขนมเพิ่มไปอีกหนึ่งอย่างแล้ว เป็นขนมไทยประยุกต์ค่ะ ที่ครูสอนเพิ่มขึ้นให้ ใส่ไปหมดเลยก็ได้ค่ะ ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ อืม อันนั้นใส่ให้หมดเลย นั่นแหละ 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 ลูกค้าชอบ ลังเลลังเล อ่ะผู้โชคดี มีอีกไหมคะ เอาเลยค่ะหน้าฉ่ำๆเลยนี่หน้าฉ่ำๆแล้วก็จะควักได้เลย ที่ใส่ลงไปนี่ก็คือ เผือก แล้วก็ ถั่วทองค่ะ ที่นำมาคลุกกับ เอามาคลุกกับ หัวหอมเจียวนะคะ เอาละทีนี้ เตรียมพร้อมค่ะครูยา ครูจะยื่นเข้าไป <laughs> ครูจะยื่นเข้าไปค่ะ ยื่นเข้าไปเอาชิ้นนั้นก่อนค่ะ
อ่ะ
ชิ้นนี้ก่อนค่ะ
<laughs>
ค่ะเพราะว่า ท่าทางเขาพร้อมที่จะ ขึ้นแท่นแล้ว เรียบร้อยค่ะผู้ที่ผ่านเข้ารอบ
หมายเลขหนึ่ง
เรียงแบบนี้นะคะ อ่ะค่ะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ อร่อยแบบงดงาม ค่ะเรียงเข้าแถวไปเลยค่ะเอาละค่ะ หมายเลขที่เท่าไหร่ก็เลือกตามใจเลยค่ะ ผ่านเข้ารอบนะคะ มีอยู่สิบสองหลุมด้วยกัน <laughs> ดูสิน่าทานขนาดไหน โหครูยามือสั่นมากเลย อืม
หิวค่ะ
หิว ครูยาบอกหิวข้างบนนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราเป็น
เป็น
เป็นเป็นที่เราอบ
อ๋อหิว
ค่ะเปิดเลยก็ได้ค่ะนี่ค่ะ นักเรียนจะได้ เห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกท่านค่ะ วันนี้เห็นไหมล่ะเราได้ขนมเพิ่มมาอีกแล้วเพื่อให้ท่านผู้ชมและนักเรียนได้มีโอกาสเลือกรับประทานและเลือกที่จะทำขายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วครูหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขนะคะ และสนุกกับการทำขนมไทยกับครูค่ะ พัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะ ประยุกต์ไปได้เรื่อยๆ ขนมไทยของเราอย่าหยุดนิ่งค่ะ พบกับครูใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย